สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ พบกับผมรังสรรค์ ออนทัวร์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับวันนี้ก็ จะพาเดินทางนะครับ เดินทางไกลวันนี้นะฮะ ก็ วันนี้ผมมาขึ้นหินนะครับที่ แถวแถวแยกหนองจานนะครับ ก่อนถึงเขาขาดลพบุรี นะครับผม ก็จะขึ้นไปลงที่ชัยภูมินะครับผม หน้างานเนี่ยก็คงจะไม่ได้ถ่ายอะไรเนาะแต่จะถ่ายการเดินทางนะครับ เพราะว่าขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นเขาขาดไปนะครับ ผมจะเดินทางไปทางชัยบาดาลไปทะลุออกอ่า อำเภอ อ่าหนองบัวโคกแถวแถวบ้านงิ้วนะครับ อ่าเข้าเขต อ่าชัยภูมินะครับผมก็จะไปทะลุที่นู่นนะครับ ใครที่เคยใช้เส้นทางแถวนี้จะรู้ดีนะครับ ว่าเส้นนี้มันมีดันเขาดันอะไรด้วยนะครับผม แรกๆเลยก็คือดันนี้เลย ออกจากออกจากโรงโม่หินไปต้องไปดันนี้เลย ดันเขาขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมดันเขาขาด วันนี้มาด้วยกันสี่คันนะครับ มีอ่าฮีโน่สามสี่สี่สองคัน นะครับ แล้วก็ฮีโน่สามแปดศูนย์นะครับหนึ่งคัน แล้วก็อีซูสามหกศูนย์หนึ่งคันนะครับ มาดูกันนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายคันอื่นหรอก จะถ่ายคันผมนี่แหละ ว่าขึ้นเขาขาดยังไงนะครับ คันอื่นเขาขึ้นยังไงผมไม่รู้นะ พอรถผมรู้สึกว่าจะเต่ากว่าเพื่อนนะครับ คันอื่นเขาแรงกันหมดนะนะครับ มากันสี่คันนะครับ ผมตอนนี้กำลังตักหินกันอยู่นะครับ ผมเดี๋ยวตักหินเสร็จก็ออกเดินทาง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ อ่า เต็มแล้วคันที่สองนะครับ คันนี้คันที่สาม ของผมคันสุดท้ายนะครับ มาทีหลังเพื่อน <laughs> เพราะมัวแต่ล้างรถอยู่นะครับ <laughs> จะเดินทางไกลรถต้องรอๆหน่อยนะครับ อันนี้คันนี้สามหกนะครับ คันนู้นฮีโน่สามแปด นะครับ คิวต่อไปสามหก แล้วก็คิวต่อไปก็ผมนะครับ น้องคนนี้น้องอ่าโอนะครับโอทีนะครับ เป็นคนที่ อ่าแนะนำผมมาที่นี่นะครับ ก็ พอมีคนแนะนำแล้วเนี่ยก็ก็ก็นี่แหละครับ ผมก็ได้ขับคันเก่าของน้องก็คือคันนี้นะครับ เป็นซีรีส์ห้าร้อยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ ใครที่ติดตาม Facebook อยู่ก็จะเห็นแหละ ทะเบียนสวยนะครับ ส่วนน้องก็ได้ขยับขึ้นไปขับสามหกนะครับ เพราะว่าน้องมาอยู่ได้เกือบปีแล้วนะครับ ก็ พัฒนาไปนะครับ ขับรถที่นี่น้ำมันไม่หมดหรือทำเที่ยวได้นะครับ ได้ขึ้นรถใหม่แน่นอนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอคิวผมตักนะครับ แล้วก็ออกเดินทาง ตอนนี้ผมกำลัง ขึ้นอยู่นะครับกำลังตักอยู่นะครับ ก็จะได้ออกไปเทียบน้ำหนักเทียบอะไรก็จะได้เดินทางเนาะถ้าน้ำหนักได้นะครับ คุมผ้าใบเตรียมเดินทาง นะครับ อ่าก็เมื่อกี้ก็ลืมแล้วว่าเขาใส่กี่ตัก <laughs> นะครับ ก็ไม่เป็นไร เรามีตาช่างช่างอยู่แล้วไม่ต้องกะตักนะครับ เดี๋ยวเราใส่เสร็จก็เดินทางกันนะครับ อ่าตอนนี้ผม ขึ้นหินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเขาขาดแล้วนะครับ รถผมส่งมาไม่ดีเท่าไหร่เมื่อกี้นะครับ ผมก็คงต้อง ก็คงต้องคานขึ้นเนาะนะครับ เกียร์หนึ่งคานขึ้นเลย นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเกียร์หนึ่งนะ ผมก็ ยังไม่เคย เอาหางเซมิขึ้นเหมือนกันนะครับ อ่ะเห็นไหมสังเกตดูคัน อ่าทีมงานที่มาด้วยกันก็ คานขึ้นเหมือนกันนะครับ ไม่มีคันไหนส่งขึ้นเลยนะครับ เพราะส่งยังไงก็ส่งไม่รอดอยู่แล้วนะครับ นอกจากว่าคุณจะมาสักร้อยสามร้อยสี่นะครับ รอดแน่ขาดจัดปัดเลย นะครับ นี่เสียดายที่ได้มาตอนกลางคืนเนาะ ถ้ามากลางวันนี่แจ๋วเลยนะครับ อ่ามาถึงตรงนี้ก็คงต้อง ชะลอชะลอแตะเบรกหน่อยแล้วก็เชนเกียร์ลงเกียร์ต่ำเลยนะครับ เปิดฝาหมากไว้ก็ดีเผื่อรถตามตูดเนาะ นะครับ แล้วก็ทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับ บางที เราอาจจะขึ้นไป อ่ากำลังรถเรา ไปจี้ตูดเขาแล้วแล้วข้างหน้าเขาไปไม่ไหวอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะหาทางออก ให้ตัวเองไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวอ่าเราก็ทิ้งห่างไว้หน่อยนึงเนาะ อันนี้ผมคานเกียร์หนึ่งเลยนะผมขึ้นเกียร์หนึ่งเลย นะครับ ตอนนี้รอบมันอาจจะเหลือๆนะครับ แต่ว่าขึ้นไปตรงประมาณตรงนู้นนะท้ายรถคันนู้นนะ นะครับ รอบมันจะเริ่มไหมนี่ ผมขึ้นเกียร์หนึ่งเลย นะครับ อันนี้เอาขั้นพื้นฐานขั้นเบสิกเนาะถ้าน้องๆพี่ๆท่านใดนะครับหัดขับรถใหม่ๆไม่มั่นใจว่าตัวเองจะไปรอดไม่รอดนะครับ เน้นย้ำนะครับจะอ่าชะลอนะครับ เข้าเกียร์ต่ำคานเลยนะครับ อย่าไปเสี่ยงกับมันนะครับ อย่าไป คิดว่ากำลังรถเรามันจะเหลือๆอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ มันมีอุบัติเหตุนะครับผมก็ อ่า แต่งตัว ขึ้นไปตั้งแต่ทีแรกจะดีกว่านะครับ ดีกว่าเราจะไปแก้สถานการณ์อ่าบนเขานะครับ ไปเลยครับ ค่อยๆคานไป นะครับ นะครับ รอบเครื่องกับความเร็วก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ อันนี้ไฟโชว์นี่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าปลั๊กเซนเซอร์มันอ่ามันหลวมนะครับ ไม่ใช่มันหลวมใช่มันโดนน้ำแล้วมันก็ก็ขึ้นเองนะครับ ถ้ามันแห้งๆมันก็ไม่ขึ้น วิ่งเลนซ้ายสุดนะครับ ขวาสุดก็ให้รถแรงๆเขาวิ่งไปนะครับ เห็นไหม เกียร์หนึ่งสบายๆนะผมว่าไม่ต้องเค้น นี่แหละครับ อันนี้คือเขาขาดนะครับ เขาขาด อ่ามาจากทางห้วยบงนะครับ ที่จะ อ่า ข้ามไปทางอำเภอพัฒนานิคมนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ มันเขตอำเภออ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเขตอำเภอพระพุทธบาทนะ นะครับ แต่คนจะเรียกว่าเขาขาดลพบุรีนะครับ เนี่ยครับทำไมถึงเรียกเขาขาดก็คือตัดผ่าพักอ่าตัดผ่าภูเขานะครับ ผ่ากลางเลยนะครับสองฝั่งนี้เป็นเป็นภูเขาที่โดนผ่า นะครับ ถ้ามากลางวันจะเห็นชัดเจนนะครับ แต่นี่มันกลางคืน นะครับ ทางก็ค่อนข้างที่จะแคบนะฮะ ก็ระวังกันนิดนึง ช่วงเทศกาลนี้รถติดมากเลย ตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ความเร็วแล้วก็รอบเครื่องอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ยังขึ้นได้สบายๆอยู่ครับ ไม่ได้เค้นรถ แต่เราขึ้นแบบใจเย็นนิดนึงนะครับ อย่าไป เหยียบเร่งมากรอบเครื่องก็สูงเปล่าๆ ความร้อนก็ขึ้นเปล่าๆนะครับ ถ้าวิ่งอย่างเงี้ยเราไม่เค้นรถความร้อนไม่ขึ้นแน่นอน นะครับ จะจะพ้นแล้วนะครับ จะพ้นหลังหลังมอแล้วนะครับ มอนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกมั้งที่ผมถ่ายคลิป นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาทางนี้นะครับ เห็นเคยเห็นมีหลายคนขอเหมือนกันว่าขึ้นเขาขาดอ่าให้ชมหน่อยนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาจะพ้นแล้วนะครับ มาถึงจุดนี้ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้แล้วนะครับ เนี่ย มันจะพ้นแล้วนะครับ แล้วก็รอบเครื่องก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เข้าสองไปเลยนะครับ สองไล่สามไปเลยนะครับ ได้แล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะถ้าว่าท่านใดไม่มั่นใจนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ควรที่จะขึ้นมาแบบเมื่อกี้แบบที่ผมขึ้นนะครับ บางทีการส่งรถขึ้นมาบางทีก็ อ่าเราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราส่งขึ้นมาเร็วๆก็จริง อาจจะพ้นก็จริงนะครับ แต่รถข้างหน้าอาจจะ อ่าเกิดเหตุฉุกละหุกขึ้นมานะครับ มันมันมันบอกไม่ถูกเนาะ ถ้าค่อยๆขึ้นเนี่ย มันจะชัวร์กว่านะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขาลงแล้ว แต่ขาลงไม่ค่อยสูงนะ จะค่อยๆลง ค่อยๆลาดไปเรื่อยๆ นะครับผม ครับก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับ การขึ้นเขาขาดนะครับ เขาขาดลพบุรีเนาะที่เขาเรียกกันนะครับผม แต่จริงๆแล้วมันอยู่เขตอำเภอ อ่าพุทธบาทนะครับ ก็ใครใช้เส้นทางนี้ก็เที่ยวประจำก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็มีรถมาถอนตอมากมายนะครับผม ตอนนี้ก็ พวกผมทั้งสี่คันก็มาจอดนอนนะครับ ที่อำเภอลำสนธิ นะครับผม ก็จะมุ่งหน้าไปนู่นแหละไปโผล่อำเภอหนองบัวโคกนะครับ เพื่อที่จะไปจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งบ้านผมเองอยู่จังหวัดชัยภูมินะฮะแต่ว่าไม่ได้ไป ถึงบ้านนะครับ ไปห่างจากบ้านประมาณ แปดสิบเก้าสิบ โล ก็ไม่ได้เข้าบ้านนะครับ ลงของเสร็จก็จะได้กลับเลยนะครับผม นี่ก็เป็นรถทีมงานนะครับ นี่นะครับ มาด้วยกันสี่คันนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ คันที่สามก็คือผม คันที่สี่อยู่ข้างหลังนะครับ จอดนอนกันนะครับผม หน้าวัดหนองลีนะครับ ใครใช้เส้นทางนี้ ตรงนี้คือ อ่า จุดรวมของรถบรรทุกนะครับ จริงๆอ่ะผมเรียกชื่อไม่ถูกหรอก แต่ผมจำได้ นะครับ ว่าเขาจอดนอนกันตรงนี้ ผมไม่รู้ชื่อนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ ดึกแล้วนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe กด อ่า ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ